ถามทำไมนักหนา แล้วแล้วพี่ร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ย อ๋อใครจะไปนั่งนับอยู่พี่บ้าเนี่ย เป็นเป็นแดนเซอร์ป่ะคะ แล้วเราเต้นเก่งไหมคะ เต้นเต้นกับพี่ได้ไหม
อืมเชิญขึ้นเวทีแล้ว
พี่ร้องเพลงเร็วเต้นเต้นได้ไหมคะกี่คนข้างหน้านี่
เชิญขึ้นเลยลูก
ย่านีเดี๋ยวน้องก็ไปเต้นแจกทิปหน่อย
อ่า เขามีน้ำใจนะเขาน่ารัก
นักเรียนฟังคุณครู ทั้งหมดยืนขึ้น ขึ้นยังไงอะลงมาแล้วขึ้นไม่ได้อะปะ อ๋อให้อยู่อยู่ข้างล่างให้น้องๆอยู่ข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเต้นอยู่ข้างล่าง โอเคไหมจ๊ะ พี่จะขึ้นยังไงก่อน <laughs> ลงได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นตายเลยค่ะ ฟังคุณครูนะจ๊ะทั้งหมดแถวตรง กับหลังหันหันไหนอะหันข้างหน้าหรือหันข้างนี้คะทางนี้ทางนี้ ค่ะ หันหน้ามาทางนู้นเอาเสียงปรบมือให้แดนเซอร์หนูหน่อยจ้า
อ่าเก่งจริงๆหันหน้ามาทางนี้
น่ารักทุกคนเลยนะคะ เต้นเต้นเลยน่ารักหน่อยนะคะ โหน่ารักมาก น่าจะซ้อมกันมาตั้งแต่เกิดเลยไหมคะหนู เกิดมาแล้วหนูก็เต้นออกมาเลยใช่ไหมคะพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าน้องๆเต้นเก่งมากตัวนิดเดียวเองแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดค่ะความในใจนะคะ
มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ยานีอยู่ไหน
เนี่ยดี
ยานี แจกเหรียญทีมงานโอ้โห ยานีมานี่หน่อยจ้ามีอะไรจะพูดด้วย
อันนะ
อ้าวมานี่หน่อยนิดนึงเสียงปรบมือหน่อยจ้า มีความในใจจะพูดสักนิดหนึ่ง เนี่ยจะถาม แจกครบทุกคนไหม แจกครบไหม
ครบค่ะ
แล้วเหมือนคาดเหลืออะไรไหม
ค่ะอยู่จะให้ย่าเหรอ
อะไรนะ
อยู่จะให้เธอ
แล้วกลัวไม่เป็นอะไรล่ะ เป็นอะไรล่ะ เขาเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราเป็นนักร้องนะ
ไม่บอกก็ต้องเชื่อ
<laughs> มาขยับมาหน่อยสิ เหลือคาดใครหรือเปล่า
ทราบแล้วได้ทุกคนแล้วถามน้อง
ขาดต้นข้าวย่า
ครบยังคะ ให้พูดใหม่ว่าครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ให้ตอบอีกทีไม่งั้นเครื่องจริงๆ
ไม่ครบละเลิกครบ
อะไรคือเลิกครบ ขึ้นรถเครื่องนะก็ไม่พูดด้วยแล้ว
แล้ว
เหลือคาดอยู่คนหนึ่ง
ต้นข้าวย่า
ขาดหนูเหรอ
เออดิ
เออ
ได้คนละกี่บาทคะน้องๆหนึ่งร้อยบาท ขอมือหนึ่ง
เออหนูขอมือหนึ่ง
มือหนึ่ง ตังค์หมดแล้วที่จิกอะที่จิกไว้อะหมดละ ใช้หมดแล้ว ไม่เหลือโอ้ย ไม่เหลือแล้วแซวเล่นแซวเล่นเราพอแล้วออกเยอะเกินเสียงปรบมือให้ย่านีหน่อยจ้า ดาราดังนะคะต้องต้องเก็บตัวเยอะๆไม่ได้ออกกับเขาหรอกหนูว่าเป็นแค่ เจริงๆย่าเขาชอบสนับสนุนนะคะเด็กๆตัวเล็กๆเด็กๆที่มีความสามารถนะคะไปเจอเด็กร้องเพลงอะไรเงี้ยคะเต้นอะไรเงี้ยย่าก็จะแบบ ให้ตลอดเลยนะคะหนูก็เป็นหนูก็แบบหนูมีอะไรหนูควักหมดเลยนะคะเวลาที่ไปเดินตลาดแล้วเจอน้องๆอะไรเงี้ยพ่อย่าบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะสองสามร้อยก็สำคัญที่สุดแล้วสำหรับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ชีวิตนะคะขอบคุณค่ะเราก็ดีขึ้นมาบ้างนะคะดีกว่าเดิม ฉะนั้น เราต้องรู้จักแบ่งปันแต่เราก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าเราก็พอมีขึ้นมาบ้างเราก็อยากจะแบ่งปันนะคะอย่างเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยย้อนดูไปถึงตัวเองนะคะขอบคุณค่ะก็เข้าใจว่า เงินเนี่ยสองสามร้อยก็มีค่ามากมากๆนะคะเพราะฉะนั้นย่าก็จึงจะมอบให้น้องๆเสมอนะคะขอเสียงปรบมือให้ย่าหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ เนี่ยถ้าหนูเป็นแบบว่าคนมอบรางวัลนะคะหนูจะมอบให้เป็นย่าดีเด่นแห่งปีเลยนะคะหนูว่าย่าดีที่สุดในชีวิตหนูแล้วนะไม่มีใครดีเท่าย่าแล้วขอเงินเดือนเพิ่มหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ